ไปยกมาเมื่อเช้า
คือพวกนี้เป็น เรียนให้เราลองนายกว่าพวกนี้ เรา speaker ที่ตัวแทนของชุมนุมเนี่ยเราจะให้เขาส่งมาก่อนว่าเขาจะพูดเรื่องอะไรเรื่องอะไรแล้วเป็นไฮไลท์ของเขาเป็น speech ของแต่ละสภาอุตสาหกรรมที่ท่านรองนายกบอกให้มาก็มาด้วยแล้วเขาสิ่งที่เขาจะพูดเนี่ยเราจะทำเป็นบอร์ดให้คนเห็น
อืม
ว่าเขาจะพูดในประเด็นอะไร
อืม
ที่ของชุมนุม
อ๋อ
นี่ของสภาอุตสาหกรรม
อืมสมาคม
เฮ้ยนี่ สมาคมนมเขาท่านนายกสมาคมคุณชัยยานเขาก็จะมาพูดในนี่คือไฮไลท์ของสิ่งที่
เออเราก็ไม่ต้องพูดแล้วนี่
ไม่ พูดในเรื่องภาคใหญ่
ต้องนโยบาย
ว่านโยบายอะไร นโยบายไม่ดีเราก็ทำให้ดีนโยบายดีเราก็ทำดี
โอ้ย เอาเรื่องไปเอาเรื่องไป ขู่อย่างนั้นนี่ นะ ต้องขู่เลยเว้ย
อันนี้ของ
นี่ตอนนี้ข้อมูลอยู่กับท่านแล้วอ่ะ
คุยกันแล้วแต่ว่านี่ของอย.ที่เขาจะไปดู
อืม
แล้วก็ ตอนท้ายในตอนบ่ายๆเราก็จะมีกลุ่ม ทำเสวนาเรื่องแนวทางแก้ไข ที่เรียน
ท่านนั่ง กินน้ำก่อนเนี่ย กินน้ำ
ขอโทษครับ